สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai ครับ EP นี้ก็จะมา พูดถึงเจ้าตัวนี้นะครับ Safety Flag นะครับ ตัวนี้นะครับ มันดียังไงนะครับ Safety Flag มันดียังไง Safety Flag ก็คือใช้ในกรณีขออนุญาต เคลียร์ปืนนะครับ ปืนปลอดภัยนะครับ ก็คือ เวลาเราเคลียร์ปืนเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆหลังจากเรายิงเรียบร้อยนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ Safety Flag ตัวนี้นะฮะ ใส่เข้าไปในช่อง chamber นะฮะ ช่อง chamber ของปืน ลูกซองนะเพื่อนๆเพื่อ บ่งบอกว่าปืนกระบอกนี้ ไม่มีกระสุน อยู่ในรังเพลิงนะครับ ไม่มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงนะครับเวลาเพื่อนๆนำพาปืนไปในสนามหรือเราเปลี่ยนช่องยิงย้ายช่องยิงนะฮะ เวลาเพื่อนๆนักกีฬาเห็นหรือคนที่ใช้ สนามนะครับเขาก็จะเห็นตัวนี้นะครับ Safety Flag ฮะห้อยติดอยู่กับตัวปืน นะครับ ก็แสดงว่า ปืนกระบอกนี้ไม่มีกระสุนบรรจุอยู่นะฮะก็คืออาวุธปืนปลอดภัยแล้วนะครับ เวลาเรานำพาเดินย้ายช่องยิงหรือว่า กรณีที่เป็นปืนที่ใช้สำหรับการแข่งขันก็จะต้องมี Safety Flag อย่างนี้นะฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆกรณีเพื่อนๆไม่มี Safety Flag ตัวนี้สามารถใช้ cable tie นะครับ cable tie เอามา ทำ ใส่เข้าไปแล้วก็ดึงเดี๋ยวผม cable tie มีป่าวะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปหา cable tie มาทำตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่ะโอเค ผมหาอันใหญ่ไม่เจอเพื่อนไปได้อันเล็กมา <laughs> ก็กรณีที่เราไม่มี Safety Flag เนาะเพื่อนๆเราก็ ใช้ cable tie ตัวนี้ นะครับ จริงๆถ้ามันมีตัวใหญ่ตัวเดียวจบเลยนะครับ ทำอย่างนี้นะฮะ ดึงให้มันพอเป็นห่วงประมาณนี้นะครับ เป็นห่วงประมาณนี้ นี่นะเพื่อนๆแล้วก็ แหย่เข้าไป ถ้ามันเป็นอันยาวอ่ะเพื่อนๆมันจะยาวเข้าไปเลยนะครับมันจะยาวเข้าไปอยู่ในช่อง chamber เลยนะครับ นี่นะฮะ เราก็สอดเข้าไปอย่างนี้นะฮะกรณีเป็นอันใหญ่นะ อันนี้มันอันเล็กนะครับ ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ จริงๆต้องใช้ตัวใหญ่ตัวยาวหน่อยนะครับมันจะพอดีเลย นะครับพอเสียบเข้าไปแล้วก็เราก็ปิด กระโจมนะครับ เสียบเข้าไปแล้วเราก็ปิดกระโจม มันก็จะเห็นอยู่ข้างนอกนะ ก็จะเห็นอยู่ข้างนอกลักษณะนี้เพื่อนๆ นี่นะครับ นะ หรือ ถ้าไม่งั้นก็อาจจะหา ริบบิ้น นะครับมาผูก เป็นสัญลักษณ์ไว้อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับผูกกับ cable tie ตัวนี้นะครับก็ ใช้งานได้ทนอยู่นะครับตัวนี้มันก็เหนียวอยู่นะครับเสียบเข้าไปอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ นะครับ ใช้ริบบิ้นก็ได้นะครับกรณีที่เพื่อนๆไม่ได้ซื้อนะครับ อย่าง บางร้านนะครับเขาก็จะแถมมาให้นะครับอันนี้เป็นของ ไต้ฝุ่นนะครับไต้ฝุ่น เขาก็แถมมาให้นะครับเวลาไปซื้อปืนลูกซองนะครับเขาก็มีให้หรือบางร้านก็มีจำหน่ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้สวยงามก็แนะนำให้ซื้อนะครับก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับของปืนลูกซองนะครับ นี่นะฮะเสียบเข้าไปนะครับเคลียร์ปืนเรียบร้อยนะครับ เคลียร์ปืนเรียบร้อยปุ๊บ ตัวนี้เสียบเข้าไปนะครับ นี่ ก็ตัวนี้ก็ ประโยชน์มันก็คือทำให้คนมองปืนเราว่าปลอดภัยนะครับอาวุธปลอดภัยกรณีเก็บอยู่บ้านเราก็จะรู้ว่าปืนกระบอกนี้ เราไม่ได้บรรจุกระสุนอยู่ แต่ถ้าเราเอาไว้อย่างนี้ เพื่อนๆก็อาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ย ปืนกระบอกนี้มีกระสุนบรรจุอยู่หรือเปล่าใช่ไหมครับ นะ เราก็ไม่รู้นะครับ แต่ถ้าอย่างนี้ชัวร์เลยว่า ไม่มีกระสุนแน่นอนนะครับใน chamber นะครับ โอเค EP นี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะฮะมันเป็นเรื่องของ safety เนาะเพื่อนๆ safety ก็คือ เพิ่มขึ้นมาจากกฎความปลอดภัยอีกนั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็น safety นะครับ โอเค EP นี้ก็ลาไปก่อนครับหวังว่าข้อมูลที่ได้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสวัสดีครับ